โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TCG Master นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการแข่งกฎใหม่นะครับ งานแข่ง Buddyfight No More Meta นั่นเองนะครับผม ที่เขาจะทำการแบนสอง flag นี้นะครับผม The Chaos แล้วก็ไรเทนนะครับ เนื่องจากว่างานที่ผ่านมานะครับสองโวนี้มันมีคนเล่นจำนวนเยอะมากนะครับ เขาจึงทำการแบน เป็นงานเดียวนะครับผมไม่ใช่แบนถาวรนะ ไม่ใช่ไปโวยวายในเพจนะครับผมเขาแบนแค่งานวันเสาร์นะครับ ที่ชื่องาน no meta นะครับผม ส่วนวันอาทิตย์ก็มีแข่งที่อ่างาน no meta วันที่ สิบเก้า นะครับ วันเสาร์ที่ สิบเก้า ประตูน้ำเนาะส่วนวันที่ ยี่สิบ เนี่ย แข่งได้เหมือนปกติเลยนะครับสองแฟกนี้เป็นแข่งชิงถ้วยนะครับผม วันที่ ยี่สิบ ประตูน้ำเหมือนกัน โอเค วันนี้จะมาวิเคราะห์สำ deck ที่ผมคิดว่าค่อนข้างเก่งและเหมาะสำหรับเอาไปใช้แข่งในงาน No Meta นะครับผมไอบอกไว้ก่อนนะว่าเป็นความคิดส่วนตัวนะครับผม แล้วแต่คนว่าจะคิดยังไงกันก็ ก่อนไปชมคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากไปกดไลค์ในเพจ Facebook ด้วยนะครับ TCG Master เลยชื่อเหมือน YouTube นะครับผม อ่ะ วันนี้ผมเอามาให้ดู ห้า deck นะครับ ที่ผมคิดว่าเก่งแน่นอน อ่ะ deck แรกนะครับผม เป็นตัวของมังกรสุริยันนะครับผม อ่า เดิมทีมันก็เก่งอยู่แล้วนะครับ แค่หาคนที่มี deck ฟูๆแล้วเอาลงไม่ค่อยเยอะนะครับ เนื่องจากมันใช้ของเก่าเนาะ deck นี้ข้อดีของมันคือ deck มันตั้งบอร์ดง่ายนะครับผม เนื่องจากตัวหลักเนี่ยมัน search เบลโซเลแล้วเราใส่อย่างละสี่เป็นแปดใบเนาะ แล้วก็เราจะมีตัวดากอนฟอนนะครับผม อันนี้ตัวหลักนะ แล้วก็จะมีเป็นตัวของ Dragon Force ที่มี skill double นะครับ แล้วเมื่อเข้า Final Phase นี่ครับ มันจะได้ call Impact Mon นะครับ ซึ่ง Impact Mon deck นี้เก่งมาก ก็คือตัวของบอลโซบอลโซเล Impact ไม้ตายนะครับบอลโซเล The End of b a l w a k นะครับผม ตัวนี้มันถ้าลิงก์กับไอเทมมังกรสุริยันนะครับ สร้างความเสียหายใส่คู่แข่งห้าหน่วยทันทีลดลงไม่ได้นะครับ และถ้าสวมใส่ไอเทมที่มีเงื่อนไขการปล่อย หรือว่าคือ Dragon Force นะครับ การโจมตีของการนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้นะครับ รวมถึง Link Attack นะครับ ถ้าเราลิงก์กับ Dragon Force จะเป็นห้าคีย์แล้วยิงห้าหน่วยนะครับ เป็นสิบคีย์ทำให้ deck มันค่อนข้างเก่งมาก อ่า ส่วน มันก็จะมีการ์ดฟาร์มแล้วก็โล่สุดเก่งนะครับอ่ะย้ำนะ โล่จั่ว charge heal นะครับ ไม่ใช่ charge heal จั่ว คนโดน loss เนื่องจากใบนี้เยอะแล้วนะ อ่าโดยรวมก็เป็น deck ที่เก่งมากครับ เนื่องจากตั้งบอร์ดง่ายแล้วก็ตีแรงด้วยอ่าถือเป็น deck ที่เก่ง deck หนึ่ง เดี๋ยวไว้ผมจะพูดถึงการแก้ทางแต่ละ deck แบบคร่าวๆนะครับผมทีเดียวเลยนะ โอเคครับ deck แรกเป็นมังกรสุริยัน ต่อไปเป็นอะไรเอ่ย ต่อไปนะครับอ้อเป็นห้าเขาครับผม ห้าเขาก็ออกมาช่วงเดียวกับตัวของมังกรสุริยันเลยนะ deck มันก็มีจุดเด่นตรงที่มีอ๋ออันนี้ไม่ได้แจกเลย เป็นตัวของดำนะครับผมที่เมื่อเราได้รับความเสียหาย heal แล้วก็ยิงมอนคู่แข่งหนึ่งใบนะครับ ใช้ได้เรื่อยๆ ก็เน้น control board เขานะครับผมทำให้บอร์ดเขาเล่นไม่ได้ แล้วก็มีตัวของเอาคายนะครับผมที่ call monster ที่มีคำว่าห้าเขาจากมือแล้วกลายเป็นไซส์ศูนย์นะครับ ก็จะไป combo กับการ call ตัวไซส์ใหญ่ๆ อย่างเช่นเทนบูตัวนี้หรือจะเป็นดับนะครับ คอยทำลายบอร์ดเขาบ่อยๆนะครับผมเพื่อเปิดช่องกลางแล้วทำให้เขาฟาร์มไม่ได้นะครับ เพื่อจะได้เอาไซส์สามของเราตีเบิ้ลไปนะครับ ให้ชนะ โอเคครับใน deck ที่สองนะ deck มันก็สูสีกับสุริยันนะครับผม ส่วนการแก้ทางเดี๋ยวไว้บอกอีกทีหนึ่งนะ ต่อไปเป็นนี่ไปเป็นออโตล่านะครับออโตล่าออโตล่าเดิมทีมันก็เก่งอยู่แล้วนะครับ deck มันค่อนข้างชนะทางห้าเขามากๆนะครับ แล้วก็สู้กับ deck อื่นๆได้ด้วยอ่ามันจะมีเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งออกมานะครับอ่าไม่ใช่ตัวนี้ ที่เพิ่งทำฟอยล์มาใหม่ด้วยอ๋อยังไม่ได้ใส่ฟอยล์เลย ลืมใส่ฟอยล์ มังกรผลึกสวรรค์ผู้แวววาวอเล็กซานเดอร์ออโตล่าอเล็กซานเดอร์นะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ตัวนี้มันเหมือนจะมีทำฟอยล์ด้วยทำไมไม่ใส่ไหนวะ นี่ครับ เพิ่งมีฟอยล์ใหม่มาเลยนะ ยังลืมใส่อยู่เลย แข่งมายังไม่ได้เอามาใส่เลย ตัวนี้นะครับ มันเป็นตัวบุกที่ดีของออโทล่าเลยนั่นเอง เป็นอเล็กซานเดอร์นะครับ มี skill rest Prism Dragon ใบอื่นบนสนามแล้วหนึ่งใบเพื่อลุกการนี้แล้วก็ได้เอา top deck เข้า soul นะครับ เป็นการปั๊ม soul เราตีไปด้วยนั่นเอง และเนื่องจาก deck ออโทล่ามันหนาแล้วก็จะหนาไปอีกนะครับ combo กับ การใช้เวท ตัด phase นะครับทำให้เราตีเนี่ย ถ้าเรา full board เนี่ยเราจะได้สาม soul เนาะแล้วก็เสียสาม soul ปาตัด phase ไป แค่นี้เขาก็ต้องจบ turn แล้วก็โดนท่าเหมือนเดิมนะครับ บอกเลยว่า deck นี้ถ้า ตั้ง full board ได้นะครับ มีเวทเซตที่มันห้ามไอ้นี่นะ ห้ามตีค่าเนี่ย บอกเลยว่าเก่งมากครับผม เนื่องจาก deck ตีแรงแล้วก็หันมาตีข้างไม่ได้นะครับ พอตีกลางไปก็โดนตัด phase อยู่ดี เป็น deck ที่ค่อนข้างเก่งมากนะครับผม ต่อไปเป็น deck ที่ แชมป์ Buddyfight ใช้กันบ่อยๆนะครับผม ก็คือ อาบิเกลนั่นเองอาบิเกลสายโม่นะครับ ถามว่าอาบิเกลมันเก่งยังไง ตอนนี้มันเก่งขึ้นมาเนื่องจาก มันเก่งเนื่องจากว่ามันมี Impact Mon ใบใหม่นะครับผมที่ทำการตัดเกมของเขาก็คือ Abigail Armhound Bringer นะครับผม มันมี skill เมื่อเข้าสู่ Final Phase สามารถเอาไม้ตายมังกรดำจากช่อง drop เราหนึ่งใบกับใบเรียงไว้ใต้กองนะครับ ถ้าทำโม่เก้านะครับ แล้วก็ดึงการ์ดจากช่อง gauge ไม่เกินสามใบลง drop นะครับ และยิงสามหน่วยเรา heal สาม life ก็เก่งตรงที่ตัวนี้มันเป็นตัวโม่ที่แรงนะครับ แล้วก็ได้ดึงเกจเขาด้วย รวมถึงการที่ deck มันฟาร์มค่อนข้างจะเก่งมากนะครับผม นี่ขนาดโดน limit อาบิเกล overturn ไปแล้วนะ deck มันก็ค่อนข้างเก่งมาก เนื่องจากโม่แรงฟาร์มแรงนะครับ แล้วก็ตัวใหม่มาเนี่ยได้ดึง gauge แล้วก็ heal life เราด้วยนะครับทำให้ยื้อเกมได้ดีมากเลย ชนะได้แทบทุก deck เลยนะครับ ถ้าโม อ่า แล้วก็ deck สุดท้ายนะครับ เป็นตัวของ ห้องน้ำนั่นเอง ห้องน้ำ หรือจะเรียกว่าเมนโจของเรานั่นแหละ deck นี้ก็หายไปจาก meta อย่างยาวนานนะครับ แต่ว่าก็มีคนเอามาแข่งอยู่นะ อันนี้นี่ยังไม่รู้สึกว่ายังไม่ได้ปรับ list เลย ใช้ล่าสุดตอนตอนที่มัน meta นะครับผมยังเก็บไว้ยังเก็บไว้อยู่นะ แต่ยังไม่ได้หยิบมาเล่นอีกรอบเลย อ่า deck มัน ชนะสามารถชนะอาบิเกลได้นะครับผมถ้า เรามี gauge พอที่จะ ลงเมนโจได้แล้วก็ไม่โดนยิงนะครับ ก็ชนะได้แน่นอน แล้วก็ยังสามารถชนะ deck อื่นๆได้เช่น บอลโซเลนะครับผม อ่าแล้วก็จะมีตัว นี่นะ นี่ โลกิดีแอไกนะครับ ในการถอด soul บอลโซเลแล้วก็จะยิง หรือจะมีตัว ที่เมื่อก่อนจะเล่นหลักๆอยู่แล้วนะครับ เป็นตัวของอ่า ไซส์สามนะ ตัวนี้โอเบรอนนะครับผม เอามาใบ้เทค ตัวนี้มันใบ้เทคตลอดเวลาเลยนะครับ ทำให้คู่แข่งเล่นยากมาก แต่ deck นี้ก็เล่นยากพอสมควรเนื่องจากโดน limit เมนโจนะครับ เมนโจ เมนโจอยู่ไหนเอ่ย limit ให้เหลือใบเดียวนะครับ ก็สำหรับคนที่เล่นช่ำๆเนี่ย ก็ยังพอเล่นได้นะครับผม อยู่ไหนเนี่ย หรือว่า หรือว่าโยนทิ้งไปละ อ๋อ นี่เมนโจ ตัวเก็บ drop นะครับ ถ้าเก็บ สิบสอง ใบหรือมากกว่า มันจะได้หาการขึ้นมือ เป็นชาร์จสอง gauge จั่ว แล้วก็ search deck หนึ่งใบขึ้นมือนะครับ สมควรแล้วที่มันโดนแบนเนาะ เก่งมากนะครับ อ่า ก็สำหรับ ห้า deck นี้นะครับ ส่วนตัวผมให้เกลนะครับ เก่งที่สุดแล้ว เกลเนี่ย อ่า โดยภาพรวมนะครับ ถามว่าเกลชนะ deck ไหนบ้าง หนึ่งเลยชนะตอล่าชัวร์ แล้วก็ค่อนข้างได้เปรียบห้าเขานะครับผม ส่วนบอลโซเลเนี่ย ต้องมาดูกันว่าถ้าเราเริ่มก่อน ถ้าเกลเริ่มก่อนเนี่ย แล้วดึงเกตเขาเนี่ย เขาสามารถตั้งบอร์ดได้ไหม ถ้าตั้งบอร์ดได้เนี่ย ก็จะลำบากนะครับผม ส่วนห้องน้ำ ห้องน้ำชนะอะไรบ้าง ห้องน้ำสูสีสุริยันนะครับ ถ้าเล่นช่ำๆมือดีๆ ห้องน้ำสูสีกับอันนี้ได้นะครับ ออตล่าก็สู้ได้นะครับ และถ้าไม่โดนเกลที่เขาใส่ sideboard เป็นตัวของพวกยิงมอนมาเยอะๆนะครับ ก็สู้ได้แน่นอนนะครับผม ถ้าเมนโจขึ้นมา โอเค อ่า แล้วก็ถ้าถามว่า deck ไหนชัวร์สุด อ่า ผมแนะนำเป็นตัวของมังกรสุริยันนะครับ เป็น deck ที่ตั้งบอร์ดง่าย ตีแรง แล้วก็กันหนานะครับ สู้ได้ทุก deck เลย ตรงนี้สู้ได้ทุก deck เลย แต่ว่าข้อเสียก็คือ มันจะแพ้ตัวของห้าเขานิดหน่อยนะครับ ถ้าเราไม่จัดจัด deck มาให้ดีนะครับ อ่ะ คราวนี้จะมาพูดถึง deck สุริยันไล่ทีละ deck เลยนะว่าควรเจอกันยังไง อ่ะ deck สุริยันเนี่ยสำหรับเจอห้าเขานะครับ ผมแนะนำเป็นใบนี้นะครับ ผมใส่ไว้ใน main deck อยู่แล้วเนื่องจากกำลัง test นะครับผมว่าจะเอาอะไรลงดี เป็นตัวของชิ้นส่วนของเทพสุริยันนะครับเบลแฟมนะครับ มี skill บอกว่าถ้าเรามี monster มังกรสุริยันที่มีไซส์ดั้งเดิมเป็นสามนะครับ ไซส์ของการนี้ลดลงสองหน่วย ก็คือเป็นไซส์ศูนย์นะครับ แล้วก็มี text monster มังกรสุริยันทุกใบบนสนามเราไม่สามารถถูกทำลายด้วยความสามารถการคู่แข่ง แล้วก็ไม่สามารถนำกลับขึ้นมือด้วยความสามารถการคู่แข่งนะครับ ก็คือถ้าเขาเนี่ยเขาต้องมาตีข้างเรานะครับ ไม่สามารถมายิงเล่นได้ โอเค ต่อไปบอลโซเลเจอตัวของออโตล่านะครับ อันนี้ไม่ยากมากครับ เราค่อยๆตีเขาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วบอลโซเลเราเนี่ยมี skill ยกช่องกลางอยู่แล้วนะ ทำให้ออโตล่าเขาจะเสีย soul เรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ เราค่อนข้างได้เปรียบนะครับ ถ้าเขาไม่ตั้งเป็นตัวของไอตัวอเล็กซานเดอร์นะ ถ้าตั้งตัวของออโตล่าเนี่ยยังไงก็บินแน่นอนนะครับ เราเลือกที่จะไม่ตีก็ได้ แล้วรอยกสองทีก็ได้นะครับ แล้วเราก็ยังมีลดสาม dam ด้วยทำให้ overturn ของเขามันไม่ได้ยิงนะครับผม ค่อนข้างได้เปรียบอยู่แล้ว ส่วนเกลนะครับ สูสีนะครับสอง deck นี้ ถ้าตั้งบอร์ดได้แล้วมี force มีอะไรครบเนี่ย เกลเลือด ยี่สิบ หน่วยก็ตายอยู่ดีครับ เนื่องจาก deck มันยิง มันตี สาม สาม สอง สอง เนาะ แล้วก็ Impact มาลิงก์ตี สิบ คีนะครับ แรงมาก แต่ก็ขึ้นอยู่กับมือของแต่ละฝั่งนะครับว่าเป็นไง sideboard ของทุก deck เลยนะครับ ที่เจอเกลนะครับ Royalty ครับ รู้จักกันไหมเอ่ย Royalty เดี๋ยวให้ดูนะครับ Royalty ใบเดียวครับอยู่แน่นอน Royalty นะครับ เกลเป็น deck ที่ใช้มอนในการฟาร์มอยู่แล้วครับ ไม่มีใครเล่นเกลแล้วลงมอนแค่สองใบแล้ว Impact หรอก ส่วนใหญ่โล่มันอยู่แล้วครับ ยกเว้นว่าเขาจะระวังตัวนะ แต่ก็ถ้าระวังตัวเนี่ย เขาจะไม่รวยพอที่จะกันเราด้วยซ้ำนะครับบางที แล้วก็สำหรับบางคนที่สงสัยว่าแบบ เอ๊ะทำไมเกลมันติด top ทั้งได้แชมป์ทั้งที่มันก็ไม่ได้เป็นอะไรทีเคออนนะครับ อ่ะส่วนหนึ่งเลยมันก็คือการที่มีแต่คนเล่นแต่ไรเทกับเคออนนะครับ มันทำให้เราใส่ generic ไม่ได้นะครับทำให้เกลเนี่ย มันฟาร์มอิสระไม่เจอ Royalty นั่นเอง แต่ครั้งนี้อาจจะเล่นลำบากนะครับ หากทุกคนติด Royalty มานะ ส่วนห้องน้ำก็ทรงๆไปนะครับผม เพราะว่าเราจะชนะเขาหรือไม่ชนะมันก็ ส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่กับมือเขาซะส่วนใหญ่นะครับ กับมือเรานะ ไม่ค่อย sideboard side sideboard ก็เป็น Royalty ได้เหมือนกัน deck นี้ก็ใช้มอนลงมาเยอะนะครับ ต่อไปเป็นห้าเขานะครับ ห้าเขาเจอสุริยันเนี่ย ผมว่าถ้าเจอใบการยิงเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ เนื่องจากตัวของตัวใหญ่ของเราเนี่ยมันแค่หกพันนะครับ กับเบากับดำเนี่ยเจ็ดพันตีบอลโซเลไม่เข้าด้วยซ้ำแต่ถ้าเราสามารถไล่ยิงบอร์ดเขาก่อนที่เขาจะลงบอลโซเลจนเขาไม่มีมอนเอาบอลโซเลลงก็จะชนะได้เลยนะครับ ถ้าเรามีการยิงเยอะขนาดนั้นต่อไปออโตล่านะครับ อ่าผมคิดว่าตีให้ออโตล่าให้ตายเนี่ยมันยากครับ แนะนำว่า deck เรา sustain มันค่อนข้างดีนะครับ ก็คือมี heal เมื่อเจ็บเนาะแนะนำเป็นตัวของแนะนำเล่นแบบยื้อเกมนะครับ ให้เล่นเป็น หาพวกเวทเก็บหลุมนะครับ ตัวใบสวรรค์น่ะก็เล่นได้นะ หรือใครคิดว่าตีเขาตายก่อนก็ลองดูครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเล่นประมาณ สี่ห้า turn เนี่ยออโรราจะ deck เอานะครับ ถ้าเรามีใบเก็บหลุมเราก็ชนะแน่นอน ถ้ายื้อได้นะ ส่วนเจอเกลนะครับ เหมือนกันเลย Royalty Royalty อย่างเดียวเลย เจออย่างเงี้ย Royalty แค่เราเล่นแค่เราเอาไล่ Royalty ได้แทบทุก turn เนี่ยเขาก็เล่นไม่ได้แล้วครับ แล้วก็บอร์ดเขา แนะนำว่า ยิงยิงเฉพาะตอนที่เขาใช้พวกเวทฟาร์มนะครับ เอ้ยไม่ใช่เวทฟาร์มสิเวทฟาร์มเวทฟาร์มอย่าไปใช้นะครับใช้ไม่ได้เนื่องจากเป็นคอคอนเนาะอ่าเอามาใช้ในกรณีที่เรา เห็นเขาจะลง Impact Mon นะครับ แล้วก็เขาไม่มีเวทเซตเนี่ย ถ้าเรายิงบอร์ดเขาได้เกลี้ยงเนี่ยเขาก็ลงไม่ได้นะครับ ตัวของ Impact Mon เนี่ย แล้วก็ อีกใบหนึ่งเป็น Chase Break นะครับ Chase Break Chase Break ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่เอามาชนะตัวของ อาบิเกลได้นะครับผม นี่ครับ Chase Break เอามาในการเก็บเวสเซตของเขานะครับ มันตัวนี้มันส่งไปใต้กองสองใบนะเวสเซต ก็เนื่องจากดิเกลเนี่ย การ์ดกันของเขาจะเป็นการ์ดมังกรดำนะครับ ที่ ทิ้งแล้ว ลดสามคีนะครับผม แต่ว่าต้องมีเวทเซตนะ แต่ถ้าเรา เก็บเวทเซตไปเนี่ยเขาก็ไม่มีอะไรกันแล้วครับผม นอกจาก life ที่เยอะๆของเขานะ ก็แนะนำเป็นสองใบนี้นะครับ Royalty กับ Chase Break นะครับ ส่วนเจอของ ตัว ห้องน้ำนะครับ เล่นไม่ยากครับ เรายิงเมนโจ ยิงไปเลย ยิงยิงรัวๆเลย ยิงไม่หยุดอย่าให้เขาขุดมาเล่นได้เด็ดขาดนะครับ แล้วก็ Royalty อีกใบหนึ่งนะ ออโทล่าเนี่ย sideboard ก็ไม่มีอะไรมากครับ Royalty กับ Chase Break เหมือนกันนะ เอามาเจอกับตัวของสอง deck นี้นะครับ ส่วนสอง deck นี้ก็ อยู่ที่ว่าเราเล่นดีมือดียังไงนะครับผมสำหรับผมนะ ไม่ค่อยมีการ์ดอะไรที่สำคัญมากนะ เกลนะครับ เกล เก่งที่สุดสำหรับผมผมมองว่าเก่งที่สุดแล้วนะครับ ถ้าไม่โดน ถ้าไม่มีใครขัดมันด้วย Royalty เนี่ย ผมบอกเลยว่าได้เริ่มก่อนชนะได้แทบทุก deck นะครับ เนื่องจาก อย่างห้าเขาอย่างนี้เขาหาการ์ดมาชาร์จให้เป็นสอง gauge ตอน turn แรกเนี่ย ยากมากนะครับ มีแค่เวทชาร์จจั่วนะ อาจเจอวอลซอเรียจะยากหน่อยนะครับ ถ้ามือเขาดี ออโตล่านี่ชนะแน่นอนครับ แล้วก็ ห้องน้ำแนะนำเป็น sideboard พวก เวทที่มันยิง monster เขาได้นะครับผมเอายิงเมนโจนะ แล้วก็ Royalty ก็ใส่ได้ครับ แต่ไม่ค่อยแนะนำเนื่องจาก deck มัน ค่อนข้าง อยากให้เป็นมังกรดำล้วนนะครับ มันจะทำให้สมดุลใน deck มันค่อนข้างดี ห้องน้ำ ห้องน้ำนี่ก็เป็น deck ที่คนเล่นเก่งก็จะเก่งได้นะครับ ส่วนตัว deck มันใส่หน้าระบายอยู่แล้ว การแก้ทางมันค่อนข้างจะครบเครื่องนะครับผม ก็ติดเป็นตัวของ Royalty กับ Chase Break นะครับ เอามาเจอนี่ ส่วน deck อื่นก็ออโทล่านะครับ เราพยายามใช้ท่าถอด soul นะครับผม แล้วก็ทำการยกใช้ฮานาโกะตัวใหม่นะครับ เอาตัวตัวเก่าปะหรือตัวใหม่เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะ มันจะมีฮานาโกะตัวหนึ่งนะครับผมที่ยกบอร์ดทั้งหมดนะครับ จำไม่ได้เป็นตัวเก่าหรือตัวใหม่ ไหนเอ่ย นี่นะครับ นี่ตัวนี้เอา การ์ดทุกใบบนสนามคู่แข่งกลับขึ้นมือแล้วยิงนะครับ ก็มาทำ combo ถอด soul แล้วยกออโทล่าทีเอาให้บินไปเลยครับ แล้วเราก็ทำการตีเขาสามทีนะครับ ก็เจ็บแน่นอน ส่วน deck อื่นๆนะครับ ที่ผมว่าพอเล่นได้นะ ก็มีพวก คาตานะสายน้ำนะครับ สายดึงเกตเนาะแล้วก็มีเป็นพวกของ อาเซต้านะครับเซต้าเกลก็เล่นได้เนาะ deck อื่นอีกไหมว่า deck อื่น อ่ามันก็เท่าที่ผมนึกออกมันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็แนะนำว่างาน No Meta เนี่ยมันก็มาเปลี่ยนสไตล์การเปลี่ยน พวก meta ใหม่นั่นเองเนาะแล้วก็จะอาจจะเห็นพวก สุริยันนะครับ หรือเกลเนี่ยเยอะขึ้นนะครับผมทำให้ทุกคนต้องจัด sideboard มาใหม่เนาะ ทำแล้วมันก็จะค่อนข้างหลากหลายขึ้นนะครับ เนื่องจากมันไม่ได้มี deck ไหนที่เกินกว่าใครมากขนาดนั้นนะ ก็ทำให้งานแข่งมันมีสีสันขึ้นมาบ้างนะครับผม ก็ขอให้ทุกคนที่ไปแข่งโชคดีนะครับ อ่า ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์อ้ออ้ออีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง list deck พวกนี้นะครับ สามารถไปดูได้ที่เพจ TCG Master เลยนะครับผม ถ้าหา list ไหนไม่เจอก็ทักเข้ามาที่เพจได้นะครับผม เดี๋ยวแอดมินจะคอยตอบให้นะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ นี้ก็สวัสดีครับ